แค่ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนามกายใจสรรพสิ่งสรรพธาตุไปด้วยกันนั่นแหละลูกมันจะได้ล้างกันไปแค่นี่มีก็อย่าแค่ไม่มีไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเนี่ยก็อย่าแค่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไปกันด้วยกันกับทุกสภาวะจิตไปด้วยกันกับทุกสัมผัสไปด้วยกันกับสรรพสิ่งมันจะได้ดับล้างกันไปไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็อย่าแค่ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ไปด้วยกันทุกอย่างไปด้วยกันทุกอย่างจะได้คลายช่วยหลุดช่วยกันไป เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมาแค่ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันดีๆไปด้วยกันตดตดไปด้วยกันเฮาจะได้มหากรุณาเต็มที่หน่อยไอ้ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเองนี่ก็อย่ามาแค่อย่ามาแค่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีไปด้วยกันสิทุกอนุโลกธาตุเลยลูกมันจะได้ว่างล้างกันไป มหากรุณาไม่ใช่มัวแต่เอามาหาตัวเองไม่ใช่มัวแต่โอปนิโกโอปนิยไปเลยสิล้างไปด้วยกันว่างล้างไปด้วยกันประโยคเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยให้เอาไปให้ลูกไม่ได้ให้เอาไปเอาเนื้อหาตรัสรู้ที่ให้ไปเนี่ยให้เอาไปตรัสรู้ช่วยตรัสรู้ให้ทุกอย่างไม่ใช่ตรัสรู้เอาตรัสรู้ลูกพยายามแยกนิพพานจากอะไรให้ไปด้วยกันกับทุกสิ่งอย่างลูกอย่าขี้ขลาดพยายามจะละหนีพยายามจะพ้นหนีพยายามจะว่างหนีพยายามจะดับหนีพยายามจะไม่มีอะไรจากสรรพสิ่งอย่าขี้ขลาดไปด้วยกันนั่นแหละมันจะได้นิพพานล้างกันไปดับล้างกันไปว่างล้างกันไปพยายามจะไม่จากสรรพสิ่งไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ก็ไปด้วยกันนี่แหละก็ทุกอนุโลกธาตุเลยสภาพจิตทุกสภาพธรรมทั้งนอกและในไปด้วยกันนี่แหละจะได้ดับล้างกันไปนิโรธล้างกันไปไม่ใช่พยายามจะนิโรธจากอะไรไม่ใช่พยายามจะนิพพานจากอะไรมหากรุณาเมื่อมหากรุณาให้มาก็มหากรุณาให้ไปพยายามละจากอะไรอย่าขี้ขลาดไปด้วยกันนั่นเลยลูกไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่างลูกอย่าพยายามละจากอะไรมันขี้ขลาดไม่ใช่ละจากกิเลสล้างกิเลสแทนไม่ใช่ดับหนีลูกดับล้างไปด้วยกันทุกอย่างแทนไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยลูกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยไม่มีมันทั้งตัวมีตัวไม่มีเนี่ยก็ไปด้วยกันทุกอนุโลกธาตุเลยพานกับสังสารวัฏก็ไปด้วยกันเลยลูกมันจะได้สลายกันไปล้างกันไปจบโจจบช่วยกันไป